กราบสวัสดีครับ FC บักอ้วนมักม่วนชวนแดกทุกท่านครับ เดินทางมาฮอด EP ที่ 6 แล้วครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ ฝันเป็นจริงบ่ครับ เป็นจั่งใดครับ สวยบ่ครับ สวนหลังบ้านบักอ้วน เกือบแล้วแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เวลามาเฮ็ดน้ำตกหรือว่าลำธารเฮาต่อครับ เพราะว่ายังบ่แล้ว ปูผ้ายางแล้วฝนตกใส่เป็นจั่งใดครับ น้ำเต็มเข้าท่าบ่ครับ เฮาก็จะตัดผ้ายางส่วนเกินออกครับ แล้วเฮาก็จะถมชายผ้ายางให้เรียบร้อย เดี๋ยวหญ้ามันก็จะค่อยๆ ขยายออกมา แล้วก็มันก็จะเต็มพื้นที่ตรงนี้ครับ มันก็จะคลุมลงไปในน้ำ เท่าที่เห็นในคลิปวิดีโอของเพิ่นนะ มันจะเป็นประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ ตัดผ้ายางส่วนเกินออก เพราะว่าความกว้างมัน 4 เมตร แต่เฮาพับเป็น 2 เมตร มันก็ยังกว้างอยู่ดีครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดลำธารน้อยๆ แบบและวิธีการก็ได้มาจาก YouTube แล้วก็ Google นั่นแหละครับ ครูที่ดีที่สุดก็คือครูทูบกับ Google ที่จริงก็บ่แม่นคนเก่งอิหยังดอกครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ความรู้ที่มีก็ได้มาจาก YouTube แล้วก็ Google นั่นแหละครับ อยากรู้อิหยังก็เสิร์ชเข้าไปเบิ่ง อยากซ่อมอิหยังเฮาก็เสิร์ชเข้าไปเบิ่ง มันมีวิธีการบอก มันมีวิธีเฮ็ดบอก แทบจะทุกอย่างที่เฮาอยากรู้เลยล่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็มาอะแดปใช้หรือว่ามาปรับใช้กับชีวิตประจำวันกับกิจกรรมที่เฮาจะเฮ็ดนี่แหละครับ ที่จริงอยากได้กว้างๆ ยาวๆ กว่านี้เด้ เฮ็ดแบบมีสะพานข้ามพร้อม แต่ว่าพื้นที่มันได้แค่นี้พี่น้อง ก็เลยทดลองเฮ็ดไปก่อน เดี๋ยวถ้ามันประสบความสำเร็จจั่งใด จะขยับขยายอีกเทื่อนึง ตอนนี้ก็ยังบ่เสร็จสมบูรณ์แบบดอกครับ ก็ยังบ่ 100% ปานใด ถ้าเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วสวยถูกใจพี่น้อง แล้วพี่น้องอยากเฮ็ดตาม ก็สามารถเบิ่งวิธีการที่บักอ้วนถ่ายลงไว้ให้เบิ่งนี่ก็ได้ครับ หรือถ้าไผเบิ่งบ่เข้าใจก็สามารถอินบ็อกซ์เข้ามาถามบักอ้วนได้เด้อครับ สิบอกวิธีการและก็ขั้นตอนให้ครับ ถึงจะบ่ชำนาญคือมืออาชีพเขา แต่ก็ถือว่ามันใช้ได้ในระดับหนึ่งล่ะครับ อาจจะบ่ใกล้เคียงเพิ่น แต่ก็สามารถเอามาต่อยอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประหยัดงบนำครับ เนี่ยครับ บักอ้วนใช้เงินไปแค่ 150 บาทอยู่เลยนะครับ สำหรับการซื้อผ้ายาง ส่วนหินนั่นเฮาก็จะใช้จากของน้ำตกเก่าหรือว่าบ่อปลาเก่านั่นแหละครับ เราก็น่าจะได้ซื้อครับ ไดโวพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็คือปั๊มน้ำปั๊มจุ่มสำหรับดูดขึ้นไปใส่น้ำตก น่าจะราคาราวๆ บ่เกินพันนี่แหละครับ ที่เฮาจะต้องใช้ แต่ถ้าจ้างเขาก็หลายบาทอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งวิธีการจากบักอ้วน แล้วก็ไปเบิ่งของคนอื่นนำก็ได้ครับ แล้วก็ไปแดปใช้ในสวนของเจ้าของครับ หลังจากปูผ้ายางเสร็จแล้วครับ ได้เวลางานหนักแล้วครับพี่น้อง ทีนี้ขนหินครับ ขนหินล้วนๆ เลย จะขนหินจากน้ำตกเก่าที่ว่านี่แหละครับ น้ำตกเก่าแล้วก็เป็นบ่อปลาเก่า เฮาจะขนไปพุ้นให้เบิดเลย ก็คือจะถมตรงนี้ แล้วก็แพลนว่าจะปลูกผักสวนครัวตรงนี้ แต่ว่ามันเป็นฮ่มบักม่วงครับพี่น้อง มันจะปลูกได้บ่ซั่นดอก ผักจะบ่ยืดซั่นบ่ เพราะว่ามันจะแดดแค่ช่วงเช้า แล้วตอนบ่ายมันก็สิฮ่มนะพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเคลียร์พื้นที่บ่อปลาตรงนี้ออกเบิ่งก่อน แล้วก็เบิ่งพื้นที่แล้วว่าสิเหมาะกับการปลูกผัก หรือว่าเหมาะกับการเอาแคร่มาวาง เพราะว่าถ้าบ่ายมานี่ตรงนี้จะเย็นคักเด้พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นฮ่มไม้ใหญ่เนาะ สิเหมาะแก่การปลูกผัก หรือสิเหมาะแก่การนอนเว็นเนาะ ค่อยเบิ่งกันครับพี่น้อง พายุเข้าฝนก็ตกดีๆ ครับ เนี่ยครับ เสื้อผ้าเปียกก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาขนใหม่ ขนไปแต่หมู่ก้อนน้อยๆก่อน ก้อนใหญ่ๆเอาไว้ให้พ่อเอารถขนปูนมาขนเอาดอก เพราะว่ามันหนักคัก ตั้งแต่ช่วงเวลาเลิกงานมาก็ได้หลายเที่ยวอยู่เด้ล่ะพี่น้อง บักหมู่น้อยๆก็หลายคัก ตอนแรกว่าแต่มันสิบ่หลายปานนี้ครับ ฟ้ามืดแล้ว ได้เวลากินข้าวแลงแล้วก็เปลี่ยนผ้าอาบน้ำ แล้วก็เข้านอนเท่านั้นตั๊ว มื้อต่อมาก็มาทุบหินครับ มื้อนี้เป็นเช้าวันหยุดครับ ทุบน้ำตกออกเบิดเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้นี้เห็นบ่ น้ำตกที่เป็นชั้นๆอยู่เมื่อกี้นี้ทุบออกหมุนอะยะครับ ที่จริงก็เสียดายอยู่เด้อครับ แค่ยกไปตั้งตรงนั้นก็ได้แล้ว เฮาบ่ต้องมาเฮ็ดใหม่ แต่ว่ามันหนักบักคักครับ เอาไปบ่ได้ดอก เฮาต้องแยกชิ้นส่วนเพื่อที่ขนไป มื้อนี้บ่ต้องยกหนักแล้วครับ มีสุภาพบุรุษเอารถมาขนให้ เถียงว่าขอถ่ายนำแหน่ อยากมีวิดีโอ อยากเข้ากล้องนำ เห็นเขาถ่ายคลิปลงก็อยากลงคลิปนำเขาเด้ พ่อใหญ่นัด เอาซั่นเต็มที่เลยพ่อ ขนเลย เดี๋ยวสิถ่ายให้ เป็นจั่งใด เท่บ่ครับ พ่อข้อยตอนขับรถขนหิน โคตรเท่เลยพี่น้อง ฮ่าๆ ย่องใส่พ่อเจ้าของ สู้ๆนะป๊าป๊า เดี๋ยวมื้อแลงสิปอกทุเรียนให้กิน สิเว้าสู่ฟังพี่น้อง บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง ก็สิยากเขาเบิดบ้านนี่แหละครับ ถามว่าคือบ่เห็นแม่ว่าติ แม่นแม่เฮ็ดกับข้าวครับ บ่ได้มายากนำ สิพากันเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดโลด แต่อย่าสิยากนำเพิ่น เพิ่นสิจ่ม จัดสวนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิถ่ายอีแม่เฮ็ดกับข้าวมาสู่เบิ่งเด้อพี่น้อง แม่ข้อยเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่แพ้ผู้ใด ถ้าบ่เชื่อเบิ่งหุ่นลูกแต่ละคนก็ได้ครับ ป๊าป๊าขนหินให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของข้อยที่จะต้องมาจัดบัดทีเนี่ย ได้เวลาเฮ็ดสักเทื่อเนาะ น้ำตก หลังจากที่คอยมาโดน ตั้งใจว่ารอบนี้สิบ่ใช้ปูนครับ เพราะว่ารอบแรกมันเกิดปัญหาน้ำรั่วน้ำซึม ถ้าเฮาใช้แต่หินวางเรียงๆกันจั่งซี้ ถ้ามันมีการรั่วการซึม เฮาสามารถแก้ปัญหาได้เลย รอบที่แล้วเฮาใช้ปูนฉาบไปแล้วปูนแห้ง เฮาแก้ปัญหาอิหยังบ่ได้เลยพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งมันบ่เบิ่งเป็นธรรมชาติ เบิ่งแล้วมันขัดๆตาจั่งใดก็บ่รู้พี่น้อง เบิ่งแล้วมันเป็นแบบหลอกๆตาจั่งใดก็บ่รู้ เวลาเฮาอยากเปลี่ยนสไตล์ หรือว่าเฮาอยากเปลี่ยนรูปทรง เฮาก็สามารถเอาหินออกมาเรียงใหม่ได้ อยากให้เป็นน้ำตกสูง เฮาก็เรียงใหม่ อยากให้เป็นน้ำตกเตี้ย เฮาก็เรียงใหม่ได้ครับ ตอนนี้กำลังเอาหินก้อนใหญ่มาเป็นฐานก่อนครับ เพื่อที่จะเอาหินก้อนน้อยเข้าไปเรียง ยกระดับให้มันเป็นชั้นๆขึ้นไปครับ น้ำตกมันจะได้ไหลลงมา ถืกหินก้อนใหญ่แล้วมันก็จะกระจายออกตามภาพในหัวที่เป็นแบบนั้นนะ แต่น้ำต้องแฮงพอสมควรครับ ถึงจะได้แบบนั้น ต้องเรียงขึ้นไปเบิ่งก่อนครับ แล้วเราลองปล่อยให้น้ำไหลลงมาครับ ก็คือจะใช้น้ำประปาลองระบบน้ำเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ซึ่งถ้าระดับน้ำหรือว่าระบบน้ำหรือว่าการกระจายของน้ำมันบ่เป็นไปตามที่เฮาต้องการ เฮาก็สามารถเรียงหินใหม่ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใช้ปูนซีเมนต์ฉาบไว้ครับ เฮาสามารถจัดใหม่ได้ แบบนี้แหละครับ ที่บักอ้วนต้องการ มื้อนี้เฮ็ดจนว่าดึกครับ จนได้ต่อไฟออกมา จนได้พ่วงไฟออกมาเพื่อให้แสงสว่าง กะว่าอยากให้มันเสร็จภายในมื้อนี้ครับ เพราะว่าใจวี่ใจวอนตั้งหลายมื้อแล้วครับ กับน้ำตกเนี่ยบ่ได้ขนหินจักเทื่อ เพราะว่ามันก้อนใหญ่ รอให้เพิ่นเอารถมาให้ เพราะว่ามันยกบ่ไหว หินมันก้อนใหญ่อีหลีครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากรู้ว่าทางของน้ำที่มันตกลงมา มันจะเป็นไปตามที่เฮาคิดบ่ ถ้ามันบ่เป็นไปตามที่เฮาคิด มันบ่กระจายสวยแบบที่เฮาคิด เฮาก็จะต้องมานั่งแก้ปัญหาใหม่อีกครับ ก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้ว เพื่อที่จะแก้ปัญหา คิดว่าต้องมีปัญหาแน่ๆ เพราะว่าหินที่เฮาเรียงนะครับ มันบ่แม่นหินแผ่นที่ก้อนใหญ่พอที่จะให้น้ำตกลงมาแล้วกระจายเป็นม่านน้ำเหมือนที่เฮาคิดไว้ หินก้อนน้อยขนาดนี้ เฮาต้องใช้แรงดันน้ำที่เยอะพอสมควร ซึ่งเฮาต้องซื้อปั๊มที่มันใหญ่พอสมควร แต่ว่าลำธารเฮามันน้อย ถ้าปั๊มน้ำใหญ่มันก็จะบ่สมดุลกันครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองระบบน้ำเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้ปัญหากันอีกเทื่อหนึ่ง ซึ่งจะใช้ความแฮงของน้ำประปาอยู่บ้านเฮานี่แหละครับ ที่มันใกล้เคียงกับปั๊มที่เฮาสั่งมา ระบบหมุนเวียนของน้ำก็จะพอดีครับ ก็จะเหมาะกับการเลี้ยงปลานำ ถ้าปั๊มใหญ่มันจะดูดน้ำแฮง น้ำในลำธารเบิด น้องปลาที่เฮาเลี้ยงไว้มันก็จะตุยไปนำครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือการคาดการณ์นะครับ บ่ได้มีความรู้ดอกครับ แต่ลองผิดลองถูกเอา ผู้ใดมีความรู้เรื่องนี้ก็แนะนำได้เด้อครับ บักอ้วนจะเอามาปรับใช้ครับ เป็นจั่งใดครับ เรียบร้อยแล้วครับ การจัดเรียงน้ำตก ตอนนี้กำลังจะลองระบบน้ำครับ ถ้าระบบน้ำบ่ได้จั่งใด หรือว่าน้ำตกบ่ได้ดังใจจั่งใด มื้ออื่นเช้ารื้อแน่นอนครับ ตอนเทสระบบน้ำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกครับ เพราะว่าเมมเต็มครับ ต้องขออภัยด้วยครับ แน่นอนครับ ไม่เป็นไปดังที่คิด ไม่เป็นดังใจ รื้อครับ รื้อออกให้เบิดเลยครับ ตื่นเช้ามาชุดนอนก็บ่ทันได้เปลี่ยนครับ มันขัดใจแต่เมื่อคืนนี้แหล้ว นอนแทบบ่หลับเลย แล้วก็ได้ฟ้าวมารื้อนี่แหละครับ ก่อนไปเฮ็ดงาน เนื่องจากว่าหินมันก้อนน้อยครับ น้ำบ่ตก แต่ว่าน้ำประปาอยู่บ้านนี่แฮงเติบอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าน้ำมันไหลลงซอกหินครับ บ่กระจายเป็นม่านน้ำเลย เงียบปิดมิดอิ่มซิม ก็เลยรื้อไว้ก่อน แล้วก็คิดวางแผนแก้ปัญหาใหม่ครับ สำหรับ EP นี้เอาไว้เท่านี้ซะก่อน ขอบคุณที่ชมมาจนถึงท้ายคลิปครับ ขอบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดหัวใจครับ ผู้ใดส่งดาวก็ขอให้ทุกท่านร่ำๆรวยๆ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ